วันนี้เราจะมากินกล้วย วันนี้เราจะมากิน
กล้วยปิ้ง
ลูกชิ้นทอดน้องยุนะจ๊ะน้ำจิ้มพริกเผารสเด็ด วันนี้มีลูกชิ้นตามนี้เลยนะคะ อ่า แม่ค้าร้านนี้แซ่บมากนะคะ ที่แซ่บนี่คือปากแซ่บมากมาขายของ มาขายของเออ
เอาอะไรดีคะ ไม้ละสิบบาททุกไม้เลยจ้า
เอาไม้สิบบาททุกวัน
เลือกได้เลยจ้า
จ้าแม่ค้าแซ่บเปล่า
แซ่บจ้ะ
แซ่บสู้ลูกชิ้นได้ปะเนี่ย
โอ้โห
นี่เนี่ยจะเอา
แม่ค้าแซ่บกว่าลูกชิ้นจ้ะ
ของเขาสะอาดนะคะ เนี่ย อ่าแป๊บนึงนะจ๊ะ เราเอา ลูกชิ้นปลาเพราะว่าเราชอบกินลูกชิ้นปลา
สิบบาททุกไม้เลยจ้า
เนื้อเราไม่กิน ก็หมูอ่ะเจ๊ แล้วก็หมูนะจ๊ะ แค่นี้พอเดี๋ยวแม่ค้ารวย
จ้าขอบคุณค่ะ สาธุ
เจ๊จ้าแม่ค้าเราจะได้เห็นแม่ค้าคนสวยก็อุดหนุนด้วยนะจ๊ะ ชื่อพี่เผานะจ๊ะพี่เผาคนสวยจ้ะ เป็นไงล่ะ นี่ทอดกับอะไรเนี่ยเจ๊
น้ำมันจ้า
อ๋อนึกว่าน้ำ
ไอ้เก๋นี่มันจริงๆเลยนะเนี่ย
ถ้าเกิดว่าใคร ผ่านมาที่สกายวอล์กท่าน้ำนะคะ หรือไปเจอเจ๊เขาที่เอ่อวัดเหนือวัดใต้หรือที่ใดๆนะคะ แวะชิม แวะกินเลยดีกว่าร้านนี้อร่อยมาก น้องยุลูกชิ้นสิบบาท ห้าบาทไม่ได้เหรอ
อ๋อต้นทุนมันสูงค่ะลูก
ห้าบาทพอคนกันเอง
สี่ห้าหกหก
แล้วก็มีโค้กด้วยนะคะมีโค้กมีน้ำเปล่า มีโค้กมีน้ำเปล่าจ้ะ แล้วก็นี่เลยแม่ค้าหน้าอย่างนี้เลย
อืม
สวยอย่างกับนางสาวไทยอะ
อืม
เห็นหน้าอย่างนี้นะจ๊ะมีลูกเป็นนักกีฬานะจ๊ะอนาคตน่าจะเป็นทีมชาติแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูกชายลูกลูกชายมาแล้วนะ
นอน
ลูกชายมาไหม
ไม่มานอน
นอนโอ้ยเงี้ยก็ต้องแบบ
ใช่
ไอ้นี่ไงเขาต้องเก็บตัว
ใช่
ลูกชายมีแฟนยัง
มีไม่ได้แม่ห่วง
เหรอจีบได้ปะ
ไม่ได้
จีบจีบจีบไปเป็นลูกเขย
ไม่ได้
จีบกี่กี่หมื่นกี่แสนกี่ล้าน
ไม่ต้องหรอกฟรีเลย
ปีละ
อืม ให้เลี้ยงดูก็พอแล้วเลี้ยงลูกชายก็พอไงเพราะขนาดนี้แพ้เลย
อันนี้นะคะลูกชิ้น อันนี้เขาก็จะมีเคล็ดลับในการทอดลูกชิ้นเนี่ยนะ ทอดยังไงให้อร่อย
ร้านอื่นนะก็ใช้น้ำทอดแต่
เออ
เออ มีร้านเนี้ย
ขายลูกชิ้นไม่ใช่ขายกันแบบ ใครจะขายก็ขายได้นะคะการทอดลูกชิ้นก็สำคัญ นะเจ๊นะ
ใช่ถูกต้อง
เออ เห็นไหม โอ้พอง
อันนี้น่ากินเนาะ
เนี่ยนี่ต้องเคาะด้วยต้องเคาะด้วย
อืมเนี่ยเคาะเคาะเคาะเนี่ย
ภาชนะก็สะอาดนะคะ อืม ใช้ที่คีบด้วยไม่ใช้มือจับ
ร้อนค่ะ
ใช้มือจับได้นะไม่เป็นไร
มันร้อนค่ะ
อันนี้พี่สาวนะคะ พี่สาวที่ว่าเราขายกล้วยปิ้งตอนที่เราไม่มีอะไรเลยแต่ว่าเป็นคนที่อยู่เคียงข้างเราตลอดด่ามั่งแกล้งมันก็ไม่เคยเปลี่ยน นะคะทุกวันนี้ก็ยังด่าอยู่ด่าน้องอยู่ เออดูน้ำจิ้มของเจ๊นะน้ำจิ้มเนี่ยบอกว่าเลยว่าแซ่บมาก น้ำจิ้มแบบอร่อยมาก อ่านี่นะคะ เจ๊เขาทำสะอาดนะเนี่ย ของเจ๊จะเป็นพริกเผานะจ๊ะ พริกเผา อร่อยอะแซ่บ ใช่ถ้วยก็ใส่ถ้วยด้วยนะเออ ถ้วยร้านเรานะไม่ใช่ถ้วยเจ๊
เจ๊ไม่มีถ้วยให้ใส่เลย
เจ๊บอกว่าเอาถ้าใส่ถ้วยเอาถ้วยมาด้วย
อืมถูกต้อง
การราดน้ำจิ้มนะจ๊ะ เฮ้ยแซ่บจริงนะอันเนี้ยถ้าเกิดเห็น เห็นพี่เผานะคะที่ไหนก็แวะอุดหนุนได้เลยนะคะเพราะว่าแซ่บมาก แม่ค้าก็แซ่บนะ
อืม
โสดอยู่นะไม่ยังไม่มีผัว
ว้า
อะไรว่าโสดป่ะแม่ค้าจะตอบว่า
โสด
โอเคค่ะ
โสดสนิทเลย
ฝากร้านพี่สาวไว้ด้วยนะคะ อร่อยมาก นี่จ้า เย็นชื่นใจ
โค้กมีทั้งในรังเยอะแยะที่เก็บโชว์